รอบรั้ว THAIRATH 105 สัปดาห์นี้พบกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรั้วเขียวขาว THAIRATH 105 เชือกม่วยวิทยาในสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มที่นายสัญญาเบ้าธรรมผู้อำนวยการโรงเรียน THAIRATH 105 เชือกม่วยวิทยามอบหมายให้คุณครูกัลยาณีสลักสอนและคุณครูพิสมัยอุณทภาเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพครูประถมวัยเรื่องการจัดประสบการณ์การเรียนรู้คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัยปีการศึกษา 2568 เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนระดับปฐมวัยได้เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้พัฒนาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กโดยมีนายพิเชษฐ์ตันเทิดทิศรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมสามัคคีเนรมิตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนงบประมาณปรับปรุงสนามเด็กเล่นเพื่อเด็กนักเรียนโรงเรียน THAIRATH 105 เชือกม่วยวิทยาซึ่งทางโรงเรียนขอกราบขอบพระคุณคณะทีมงานเอาบุญนำกันที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้อีกทั้งขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ร่วมทำบุญสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมรวมทั้งทีมงานผู้นำชุมชนชาวบ้านผู้ปกครองนักเรียนที่ร่วมทำโรงทานบริการอาหารน้ำดื่มและผลไม้ให้เด็กนักเรียนและผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับประทานอย่างอร็ดอร่อยในงานขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ